บรรยากาศจังซี่ต้องซดก๋วยจั๊บครับผม อ่ะเดี๋ยวจะไปกินนำกันเนาะพี่น้อง เนเน่ก็กินได้นะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ว้าวหอมๆเลยเนาะ
จ้ะเดี๋ยวเรากินกันเลย
ครับ ปะอันนี้เอาไปให้ลุงใดก่อน เอาไปลุงใดก่อน
ก๋วยจั๊บแม่แพรวา
ก๋วยจั๊บแม่แพรวาครับ มา พี่น้องมากินกัน เอาจะตีนนะครับ แม่มากินก๋วยจั๊บ นี่ไปกินก๋วยจั๊บ ไปกินก๋วยจั๊บ กินก๋วยจั๊บไปแล้ว กินก๋วยจั๊บไปแล้ว กินก๋วยจั๊บนะแม่ไปอ่ะ ก๋วยจั๊บ
เนาะ อันนี้จั๊บ
บ่กินบ่ เอานี่ผัก บ่กินบ่ลูก ฮะ
ยังผู้ใดลูก
บ่กินบ่ บ่กินบ่บ่กินบ่กิน ฮะโอ้ยเสียเปียก
กินก๋วยจั๊บจ้า
นั่งลงดีๆ
เดี๋ยวค่อยยิป้อนดอกพ่อ พ่อมากินเลย ก๋วยจั๊บ แซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง
ปรุงรสก่อนพี่น้อง ใส่พริกเผา ก๋วยจั๊บมันยังเข้ากัน
บักนาวสองเพียงกับสุ่ม
เปรี้ยวๆตัวจังแซ่บ
ฝนตกสดก๋วยจั๊บมาห่อน ขึ้นไปกองหลอดไปให้ลุงใด
เอา ผัก
ครับ
ชั่วปรุงแล้วแพ้ว่าอิ่มพอดี
ให้หอมเจียวหลายๆแซ่บด้วยครับ
เอา ไม่นะ
ได้ยินบ่
เอาใส่พริกแล้วตัวนี้
ข้อยบ่ใส่น้ำตาล
ฮะ
ข้อยบ่ใส่น้ำตาล
เขาใส่น้ำตาลเนาะ
จ้า น้ำตาลมันหวาน เส้นอันนี้เหนียวนุ่ม
นี่ของตะหน่อย
เจ้าบอกลุงใดอยู่บ่ล่ะ
มาพี่น้องสวัสดีเด้อครับผมมาแซ่บๆน้ำกันเดี๋ยวนี้ก็สิตักไปให้ ในบ้าน กับจงไว้ป้อนนี่ คนน่ะตัวไหน ใส่ยาตีนครับผม เป็นคนชอบ ตีน เนี่ยพูดเนจาน
หายใจ
พูดเนจานอาจารย์นะ ไว้แค่ตีน อ่ะ เอาไปนี่ก็ได้ มาเฮ็ดกินเองครับผม สดร้อนๆน้ำกัน นี่บ่มีหมู
ไปไสบ่ได้เด้พี่น้อง เอื้อยก็ออกมาบ่ได้ น้องก็เข้าไปบ่ได้
เดี๋ยวสิเอาเพิ่นไปเล่นอยู่ดอก เพิ่นเหงา
เล่นแค่มื้อละชั่วโมงกับเอื้อยก็ยังดีเนาะพ่อเนาะ เพราะเพิ่นได้มีหมู่ มื้ออื่นเอื้อยไปโรงเรียน เบิดซุคน
มื้อโรงเรียนเปิด ครับ
ไก่เปียบ่พอ
พอดี
อ๋อ มีแฮง มีแฮงท้องยาวๆสดร้อนๆ
วันหยุดทำความสะอาดบ้าน เริ่มสิออกแล้ว ให้แดดในถอนมืออื่น ที่ได้เอาเนื้อมาตากให้เพิ่น
เอาเนื้อเอาหมู
เฮ้ย ไปหอมคักแท้
เส้นเหนียวหนึบดีพี่น้อง ช่วงนี้แม่อาจสิเฮ็ด บ่ก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามักกิน ครอบครัวเรามักกินเส้น
เมื่อคืนนึกว่านี่เก็บท้อง ถามก็ว่าบ่ได้เก็บ เก็บท้องบ่ลูกมัน